การได้วัตถุทานได้อามิสทานเนี่ย พระก็มีหน้าที่ตอบแทนด้วยธรรมทาน ธรรมทานที่ให้ก็ต้องให้ด้วยการพูดด้วยการเทศน์ <laughs> ก็เวลาพระเทศน์เนี่ยมักจะมีคนเบื่อนะ เวลาพระเทศน์มักจะหาว พอพระกล่าวก็จะหลับกันอย่างเดียว เอาวันนี้เป็นวันที่เพิ่งผ่านเทศกาลวิสาขบูชา วิสาขบูชาก็เป็นวันที่พวกเราทุกคนคงทราบแล้วว่าเป็นวันสำคัญของชาวพุทธ วันที่พระองค์ประสูติตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพาน ถ้าเอาข้อคิดสั้นๆ เรื่องวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญยังไง พระพุทธเจ้าเนี่ยประสูติก็เป็นแสดงออกถึงความเป็นเด็กน้อยเหมือนพวกเราเนี่ยแหละ เนี่ยพระองค์มาประกาศความยิ่งใหญ่ที่ว่ามนุษย์เนี่ยประเสริฐได้ด้วยการฝึกนะ ถ้าเราฝึกฝนพัฒนาเต็มที่เนี่ย เทวดาก็น้อมนมัสการ สมัยโบราณจนปัจจุบันนี้ก็ยังมีเยอะเลย คือคนเราชอบอ้อนวอน ชอบบวงสรวง ชอบขอเทพเจ้าให้บันดาลนู่นนั่นนี่ให้ ชาวอินเดียโบราณเนี่ยฟ้าร้องฟ้าแลบ มีต้นไม้ มีภูเขา มีก้อนหิน มีทะเล มีแม่น้ำ ก็คิดว่าพระเจ้าสร้างสรรค์เท่านั้น ดังนั้นบางคนก็ใช้วิธีการไหว้ การกราบ การขอ <laughs> ความสำเร็จในชีวิตทุกอย่าง บางคนก็ใช้วิธีนี้แหละ บนบานศาลกล่าว แต่ก็มีพระพุทธเจ้าเราอุบัติขึ้นมาก็เลยบอกว่าไม่ใช่แล้ว มนุษย์เราต้องพึ่งตนนะ เรานี่แหละประเสริฐที่สุด เราจะเป็นพี่ใหญ่แห่งโลก โอ้โห ผมก็ประกาศอาสภิวาจา วาจาที่อาจหาญเลย แล้วพระองค์อะพิสูจน์ให้พวกเราเห็นแล้วว่าเนี่ย มนุษย์คนหนึ่งฝึกฝนตนอย่างยิ่งยวดก็บรรลุซึ่งสัจธรรมความจริง พ้นจากความทุกข์ จากเป็นเจ้าชายสบายๆ แท้ๆ ทำไมพระองค์เลือกที่จะตัดสินใจเดินทางที่จะเรียกว่าเป็นทางแห่งสันติสุข ทางแห่งการหลุดพ้น อันนี้ก็น่าศึกษาจริงๆ ท่าน สุดท้ายแล้วการปรินิพพานเนี่ย จะเห็นเลยว่ามนุษย์ทุกคนก็ไม่พ้นความจริง ไม่พ้นสัจธรรมว่าเราก็ต้องมีชีวิตที่เขาเรียกว่าต้องจากไปอะ เป็นอนิจจัง มันไม่เที่ยง ชีวิตพระพุทธเจ้าก็ 80 พรรษาเนี่ย ชีวิตของเราถ้าตอนนี้ดูดิว่าเราจะเหลือเวลาอีกเท่าไหร่ก็จะถึง 80 หรือบางคนคิดกับตัวเองเสมอแหละว่าจะไม่ประมาท ทำชีวิตของตนทุกๆ วันให้มีค่าเนี่ย ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้าย ทุกๆ ชั่วโมง ทุกๆ นาที เป็นชีวิตที่เขาจะเลือกมีความสุข แล้วก็พัฒนาตัวเองอย่างเต็มที่ <laughs> อ่ะ คติของพุทธศาสนา วันวิสาขบูชาก็จะเป็นวันที่เขาเรียกว่าเป็นวันสันติภาพของโลกอะ พระพุทธศาสนาพระองค์เนี่ยเผยแพร่ด้วยธรรมด้วยความดี ไม่เคยที่จะไปคิดเบียดเบียนทำร้ายใคร แม้กระทั่งเรื่องวาจาคำพูดเสียดสีถากถางให้ร้ายใครก็ไม่ทำ แล้วก็ไม่เคยใช้มีดใช้ดาบใช้อาวุธอะไรไปยึดไปครอง การขยายธรรมะของพระองค์เนี่ยก็ถึงได้เรียกว่าขยายด้วยธรรมจักร จักรก็แปลว่าวงล้อหรือเดินเนี่ยหรือการกลิ้งหมุนไปแห่งล้อ จักรแปลว่าล้อ สมัยก่อนพระราชาก็ขยายอาณาจักรก็ต้องเอาทหารเอาดาบ เอาอาวุธไปฆ่ากัน แต่การเคลื่อนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเคลื่อนด้วยธรรมเคลื่อนด้วยความดีเนาะแล้วชีวิตคนบางคนเนี่ยมีคุณงามความดีอยู่ในตัวจะหมุนจะเคลื่อนจะอยู่ตรงไหนมันก็เกิดความเจริญนะพระพุทธเจ้าเราเนี่ย ถ้าหลวงพี่ถอด ข้อคิดถอดความประพฤติการกระทำที่ท่านสั่งสอนให้พวกเราเนี่ยหลวงพี่เป็นพระหลวงพี่รู้เลยว่าพระพุทธเจ้าได้ใช้ชีวิตเรียบง่ายนะ ไม่เป็นคนที่วุ่นวายยุ่งเหยิงกับการกินการอยู่การนอน ใช้ชีวิตที่เรียกว่าสลัดจากความเป็นเจ้าชายมาสู่ชีวิตที่เรียบง่ายเหลือผ้าสามผืน ผมก็โกนทิ้ง <laughs> ไม่ได้ปนเปื้อด้วยการกินการอยู่สบาย ไม่ได้ใช้เครื่องใช้อุปโภคบริโภคอะไรที่เขาเรียกว่าฟุ้งเฟ้อเกินตัวนะชีวิตนี้ก็เรียกว่าเป็นชีวิตที่ง่าย กินง่ายอยู่ง่ายแล้วทุกคนก็จะได้รับความสุขที่ง่ายขึ้นเช่นเดียวกัน ต่อมาชีวิตพระองค์เนี่ยเป็นชีวิตที่มีแต่เมตตา มีความรักความปรารถนาดี เห็นความทุกข์ยากของคนอื่นก็ คิดช่วยเหลือปรารถนาดีให้เขามีความสุขพ้นจากความทุกข์เนี่ยถ้าชีวิตคนเรามีชีวิตที่ ปรารถนาไปด้วยความเมตตามีความรักความเห็นอกเห็นใจกันเนี่ยโลกก็น่าอยู่นะ ข้อที่3หลวงพี่เห็นชีวิต ชาวพุทธหรือชีวิตอย่างพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นชีวิตที่ต้องเรียนรู้ตลอด เปิดหูเปิดตาเปิดใจรับรู้รับฟังปรับปรุง ในการทำงานก็เช่นเดียวกันเนาะเราก็ไม่ได้เก่งทุกอย่างเราก็ไม่ได้รู้เรื่องทุกอย่างเราก็ต้องเรียนรู้ต้องศึกษาต้องพัฒนาตัวเองตลอดและสุดท้ายเนี่ยชีวิตอย่างที่บอกว่ามันไม่ได้อะไรมาง่ายๆจะมัวอ้อนวอนมัวขอมัวนอนรอคอยโชคอยู่ไม่ได้ เราจะต้องทำงานหนัก หลายคนในชีวิตประสบความสำเร็จด้วยความขยันด้วยความมั่นเพียรด้วยการอดออมแล้วก็แลกมาด้วยน้ำพักน้ำแรงนั่นแหละไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะ ชีวิตเราเนี่ยแปลก ในหนังในละครเนี่ย โยมเคยเห็นนางอิจฉาไหมบอกว่าทุกๆเรื่องเนี่ยบางทีนางอิจฉาเนี่ยร้ายเหลือเกินจะกลั่นแกล้งพระเอกกลั่นแกล้งนางเอกโดยเฉพาะยิ่งนางอิจฉาเนี่ยมันเป็นตัวร้ายที่แสดงได้ดีกลั่นแกล้งนางเอกมากเท่าไหร่ก็ทำให้ละครเนี่ยมันเข้มข้นมาก หลายคนก็จะ มีความสนุกสนานในการที่จะเอาใจช่วยนางเอกให้พ้นจากนางอิจฉา ก็เป็นบทละครเนี่ยเป็นสูตร เราเห็นนางอิจฉาบางคนก็แพ้ภัยตัวเองแพ้ความดีของนางเอกนางเอกส่วนใหญ่ก็จะให้อภัยแม้เธอจะทำร้ายฉัน จะแกล้งฉันยังไงฉันก็ให้อภัยเธอ <laughs> บางเรื่องนางอิจฉาก็หนีไปบวช <laughs> หรือกลับตัวกลับใจอันนี้ก็เป็นสูตรของนางให้ อย่างเช่นเดียวกันในแวดวงการบ้านการเมืองนะ เราจะเห็นว่าบางทีพระรองคนที่โดนกลั่นแกล้งโดนกระทำอยู่ฝ่ายเดียวก็มักได้รับความเห็นอกเห็นใจ นะ คนที่มาอิจฉามาสกัดมากลั่นแกล้งอะไรต่างๆนานาบางทีก็แพ้ไป <laughs> แพ้คะแนน <laughs> อ่ะชีวิตเราเนี่ยมันแปลกความอิจฉาเนี่ยมันไม่มีสิ้นสุดนะก็บอกว่าอิจฉาหิอนันตโคจรา ความอยากได้หรือความอิจฉาคนเราเนี่ยมันบางทีมันไม่สิ้นสุด มีนักทดลองเขาให้คนตาบอดฟัง จับสำเนียงจับเสียงจาก คนที่พูดนะ คนตาบอดที่มีความเชี่ยวชาญในการจับน้ำเสียงเนี่ย เขาก็จับน้ำเสียงคนเป็นร้อยๆคนเลย แล้วมีข้อสรุปหนึ่งคนตาบอดพูดว่า ผมฟังน้ำเสียงของแต่ละคนที่พูดแต่ละเรื่องเนี่ยมันมีความอิจฉาเจือปนอยู่เกือบจะทุกท่านเลยเกือบจะทุกคนเลย100คนให้พูดให้กล่าวให้อะไรเนี่ยมันจะมีน้ำเสียงแห่งความอิจฉาริษยาเจือปนอยู่ มันก็แปลกดีนะ เรามาดูกันคนบางคนเนี่ยจะอิจฉาคนแบบไหนเราคงไม่อิจฉาคนที่เขาร่ำรวยมากเจริญรุ่งเรืองมากๆคนที่ห่างกับเรามากๆหลวงพี่เชื่อว่าคนอย่างพวกเราทำงานเนี่ย เราคงไม่ไปอิจฉาบิลเกต <laughs> ไม่ไปอิจฉา อะไรนะ พวกมาร์คซักเกอร์เบิร์ก <laughs> หรือคนร่ำรวยระดับเศรษฐีพันล้านหมื่นล้านเนาะมันก็คงจะเกินตัวเราไปหน่อย แต่มันแปลกครับคนเราเนี่ย ความรู้สึกอิจฉามักจะมาจากคนที่บางทีก็มาจากระดับเดียวกันนี่แหละ เคย เรียนรู้เคยทำงานมาระดับเดียวกันแต่วันหนึ่งมีใครที่ได้ดีกว่าเรา ก้าวไปสู่ความสำเร็จ ทางด้านเงินทองทางด้านชื่อเสียงหรือได้เกียรติยศได้ตำแหน่งที่สูงกว่าเรามาเนี่ยจะเกิดความอิจฉาเขาทันที นะมันแปลก <laughs> บางทียิ่งคนที่เคยต่ำกว่าเราแต่เขามาทัดเทียมเราหรือเขาแซงหน้าเราไปได้นี่โอ้โหมันยิ่งร้อนรุ่มบางคนกลับเครียดกลับนอนไม่หลับนะผู้หญิงบางคนนี่ก็บอกว่า เพื่อนนี่ทำไมไปอิจฉาเขา สวยก็ไม่ได้สวยกว่าเราแต่ทำไมเขาได้แฟนหล่อทำไมเขาได้คนดีดีไอเราไม่เห็นมีแฟนสักทีก็อิจฉาเขาทุกวันทุกวันทุกวันจนเป็นเรื่องราวของอุปนิสัยที่สั่งสมแต่ความรุ่มร้อน <laughs> อันนี้มันก็แปลกดีเช่นเดียวกันนะบางคนเนี่ยทำตัวให้เสมอเขา มีอะไรที่เหนือกว่าเขาสูงกว่าเขาทั้งลาภทั้งยศทั้งชื่อเสียงทั้งความรู้แต่กลับทำตัวให้เสมอคนอื่นไม่ได้เป็นคนที่คิดจะกดจะข่มใครใช้เมตตาใช้กรุณาที่จะเป็นมิตร คนบางคนเสมอเขาก็ทำตัวให้เสมอ บางคนต่ำกว่าเขาก็แสดงตนโอ้ฉันต่ำกว่าฉันยังไม่ได้เทียมทัดคนอื่นก็ไม่ได้ไปอิจฉาใครก็ยินดีในความสำเร็จในความรุ่งเรืองของคนอื่นเนี่ยมีใจปรารถนาดีมันแปลกนะเราไม่อิจฉาลูกเราไม่อิจฉาพ่ออิจฉาแม่ อิจฉาในครอบครัวเนี่ยบางคนเขาบอกว่าน้อย แต่มันก็มีนะพี่น้องกันบางทีก็อิจฉาความสามารถอิจฉารูปพรรณสันฐานอิจฉาเรื่องของความร่ำรวยยศถาบรรดาศักดิ์เนี่ยพระเองก็ต้องมาเตือนสติกันนะความรุ่มร้อนในใจบางทีมันเกิดจากสิ่งเนี้ยนะถ้าเราควบคุมความรู้สึกอิจฉามาเปลี่ยนเป็นความรู้สึกที่เราจะมุทิตา ปรารถนาดีกันด้วยความหวังดีเห็นคนอื่นเขาได้ดีก็ ยินดีด้วยมีความสุข <laughs> ไม่ได้เป็นคนที่เรียกว่าคอยพูดจา คอยกระทำคอยขัดคอยขวางคอยกั้นคอยแกล้งหรือเห็นคนอื่นดีกว่าทนไม่ได้ วันนี้ก็คงเป็นธรรมะ หัวข้อหนึ่งนะสั้นๆในช่วงเทศกาลวิสาขบูชา วันที่ผ่านมาวันที่3เนี่ยก็เรียกว่าเป็นวันประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน บางวัดก็มีการทำบุญใหญ่มีการเวียนเทียนกันตอนกลางคืน นะเดี๋ยวนับไปอีก7วันอีก ตอนนี้มันผ่านมาวันที่3แล้วเขาจะเรียกว่าวันอัฐมีบูชาก็เรียกว่าวันเผาสรีระพุทธเจ้า หลายคนก็บางวัดมีเวียนเทียนนะมีการระลึกนึกมีการทำบุญใส่บาตรแต่คนไทยอาจจะไม่ค่อยได้นึกถึงเรื่องนี้หน่อยหลวงพี่ก็คิดว่า ถ้านาง อย่างเทศกาลเนี้ยเป็นเทศกาลวิสาขบูชา พวกเราทุกคนอย่างน้อยน้อมนำพระพุทธเจ้าเข้ามาสู่ในใจเนี่ยก็ขอให้ลดละไอ้ความอิจฉาริษยากันในใจเนาะ เรา ใช้ความเมตตาปรารถนาดีกันในการร่วมงานกันช่วยเหลือเกื้อกูลแนะนำแก้ไขสิ่งบกพร่อง เราเห็นใครเขาดีกว่าประสบความสำเร็จกว่าก็ไม่ต้องไปรู้สึกรุ่มร้อนคับเครียดกระวนกระวายหรือต้องไปรู้สึก อิจฉาริษยารุ่มร้อนอะไรถ้าเราทำอย่างนี้ได้นะการเพาะเมตตาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดใครมีทุกข์ขอให้เขาพ้นทุกข์ใครมีโศกขอให้เขาพ้นโศกใครมีภัยขอให้เขาพ้นภัยเราทำอย่างเงี้ยได้ทุกๆอิริยาบถทุกๆลมหายใจวันเวลาของเราทุกๆวันเนี่ยเป็นวันเวลาแห่งการเพาะเมตตาปรารถนาดีต่อกันรับรองว่าชีวิตเราก็จะมีความสุขมากมายหลวงพี่เอง นำแนวคิดนำ คำสอนจากพระพุทธเจ้ามาให้พวกเราได้ลองน้อมนำปฏิบัติกันอย่างน้อยก็ในช่วงเวลาสัก7วันเทศกาลวิสาขบูชานี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่เราลดละความอิจฉาริษยาความพยาบาทเบียดเบียน ร่วมแสดงความยินดีและมุทิตาต่อบุคคลอื่นชีวิตเราก็จะมีความสุขนะเอาละพวกเราทุกคนได้ให้ความสุขพระอาจารย์สุขัสถาตาเมธาวี สุขังโสอธิคัจฉติ ผู้ให้ความสุขก็ย่อมได้รับความสุขความสุขที่พวกพนักงานทุกคนโดยเฉพาะ อนันต์นะครับ น้องหวย คุณพ่อสุริยะที่ได้เกื้อกูลได้ให้หลวงพี่ตลอด สิ่งของวัตถุอามิสบูชานี่ก็ขอตอบแทนกลับคืนเป็นธรรมะ เป็นเรื่องของธรรมะที่แทนไปด้วยธรรมทานนะ ไม่ใช่อามิสทานที่จะตอบแทนกัน ก็ขอให้คุณพ่อสุริยะ น้องอนันต์ น้องหวย พนักงานบริษัทฉอยชิวทุกๆ คนที่ได้ร่วมงานได้ทำงานในวันนี้ ได้ฟังข้อคิดได้ฟังธรรมะจากพระอาจารย์มาโนช ก็จงเป็นผู้มีกำลังกายเข้มแข็ง มีจิตใจเบิกบานผ่องใส มีสติ มีปัญญา มีความสามารถ ประกอบกิจหน้าที่การงานใดๆ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองงอกงาม ประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีตลอดไป สิ้นกาลนานเทอญ สาธุ แล้วมีโอกาสคงได้พบได้เจอกันใหม่เนาะ ขอบคุณนะครับ